สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะ โอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นความพร้อมก่อนเกมที่เราจะไปเยือนเวสต์บรอมนะครับในวันอาทิตย์นี้เวลาสามทุ่มนะครับสามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับก็อย่าพลาดชมกันนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของทางโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับ เรื่องแรกครับความพร้อมในเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะโอเล่บอกว่าป็อกบาเนี่ยยังไม่พร้อมอย่างแน่นอนนะครับก็อีกหลายสัปดาห์พอสมควรส่วนเอริกบายี่สามารถกลับมาลงซ้อมได้ตามปกติแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวเลือกด้วยนะครับซึ่งในเกมวันอาทิตย์นี้ภาพรวมเนี่ยสภาพทีมมันก็เกือบๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับคือมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักทีเนาะนะครับบางเกมก็จะมีตัวหลักเจ็บก่อนเกมสักหนึ่งรายสองรายกันบ้างนะครับบางเกมก็มันจะพร้อมแล้วนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาก็มาได้รับบาดเจ็บระหว่างซ้อมกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเกมนะครับที่แมนยูก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สภาพทีมระดับแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับก็ขาดแค่ป็อกบาเท่านั้นนะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาดาวรุ่งนะครับเราได้บอกว่าตอนนี้เราได้มีการดันโชล่าโชไทขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกแล้วนะครับ รวมทั้งฮันนิบาลเบบรีนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็โดนดันขึ้นมาเช่นเดียวกัน มาร่วมซ้อมเก็บประสบการณ์กับทีมชุดแรกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของการผลักดันแบบเต็มกำลังเนี่ยมันก็อยู่ที่ขั้นตอนอยู่ที่เวลานะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคือเท่าที่ผมได้อ่านดูเนี่ยน่าจะเป็นในรูปแบบประมาณว่ามาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกนะครับพอลงสนามก็ไปเล่นกับทีมชุดไม่เกินยี่สิบสามปีเพื่อปรับจังหวะเพื่อมีการพัฒนากันต่อไปนะครับไม่ใช่แบบว่ามาร่วมซ้อมแต่ว่าไม่ได้ให้โอกาสกับทีมชุดแรกเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็เป็นลำดับขั้นตอนกันไปอย่างที่โอเล่ว่ามาแต่ถือว่าเป็นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาของโชราโชไทนะครับแล้วก็แล้วก็รวมทั้งฮานิมาลเบบรีด้วยนะครับก็รอดูการพัฒนากันต่อไปเกี่ยวกับสองดาวรุ่งสองรายนี้นะครับซึ่ง อามัดเดียโลก็อยู่ในข่ายของสองคนนี้เช่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกัน แล้วก็ว่ากันว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีอีกหนึ่งกองหน้าก็คือโจฮูคิวนะครับที่ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันในชุดไม่เกินยี่สิบสามปีก็น่าจะโดนดันขึ้นมาด้วยนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือโชล่าโชไทแล้วก็ฮันนิมาเวบีนี่แหละน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเฟร็ดกันหน่อยนะครับโอเล่เนี่ยก็ได้มีการกล่าวชมนะครับว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเฟร็ดเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับซึ่งโอเล่กล่าวว่าตอนที่เขามารับงานแรกๆเนี่ยก็ได้เห็นเฟร็ดแบบอยู่ในสภาพที่ไม่มีความมั่นใจครับแล้วก็มีปัญหาเต็มไปหมดอย่างที่เราได้ทราบกันนะว่าเฟร็ดเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้เขากลับมามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องด้วยซึ่งเครดิตเนี่ยก็ต้องยกให้กับทีมงานหลายๆคนนะครับที่มีการให้คำแนะนำรวมทั้งในตัวของนักเตะเองด้วยที่มีในเรื่องของความกระหายเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองความกระหายเกี่ยวกับการลงสนามนะครับแล้วก็มีความถ่อมตัวเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่กล่าวถึงเฟร็ดนะครับนะก็ ยกเครดิตให้กับหลายๆฝ่ายนะครับรวมทั้งตัวนักเตะเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของการทำประตูเกี่ยวกับกองกลางอย่างเช่นสกอตต์แม็กโทมินีเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็เริ่มมีการกดประตูเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งโอเล่บอกว่าแน่นอนครับว่าเราต้องการให้กองกลางเนี่ยนะครับขึ้นมาทำประตูได้บ่อยๆครั้งนะครับซึ่งการทำประตูเพิ่มขึ้นจากตำแหน่งกองกลางถือว่าเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งเราได้เห็นจากบรูโน่แล้วนะครับที่มีการยิงประตูได้ด้วยแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการเห็นเพิ่มขึ้นก็คือแม็กโทมินีเริ่มที่จะขึ้นมาจบสกอร์ได้แบบสวยงามในหลายจังหวะแล้วก็รวมทั้งได้สร้างความอันตรายใส่แนวรับฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยนะครับซึ่งไม่ได้แปลกใจครับที่แม็กโทมินีแต่ละประตูจะมีการจบสกอร์ดีๆทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าเขาก็เคยเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้ามาก่อนนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือโอเล่อยากให้กองกลางของทางแมนยูเนี่ยมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับไม่ใช่มีแค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับหรือว่าป็อกบาสามคนแล้วกันทีนี้ครับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับห้าเซนเตอร์ที่ตอนนี้แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับซึ่งห้าเซนเตอร์ห้ารายนี้มีการยกมาจาก อี เอส พี เอ็น นะครับสื่อชื่อดังนะครับก็ได้มีการยกประเด็นนี้กันขึ้นมาเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยในช่วงหลายสัปดาห์หลังเนี่ยแมนยูมีข่าวเรื่องของการเสริมตำแหน่งเซนเตอร์ในช่วงซัมเมอร์เยอะมากๆนะครับซึ่งห้ารายนั้นมีใครบ้างเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับแล้วก็มาดูกันตามภาพด้วยนะครับรายแรกครับเขายกให้เป็นราฟาเอลวารานของทางเรอัล มาดริดครับนักเตะรายนี้อนาคตกับเรอัล มาดริดเนี่ยยังคลุมเครือนะครับยังไม่ชัดเจนสัญญาก็จะหมดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมสูงสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่คืบหน้าด้วยนะครับแถมทั้งเรอัล มาดริดเนี่ยก็มีผลกระทบเกี่ยวกับการเงินนะฮะในช่วงของโควิด สิบเก้า ก็อาจจะพิจารณาการปล่อยตัวทางราฟาเอลวารานอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็รายที่สองครับเป็นชูกุนเด้ครับก็เป็นแนวรับของทางซีบีย่านะครับตามรายงานที่ออกมาเนี่ยมีรายงานกันออกมาว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดบริหารของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถึงความต้องการที่จะคว้าตัวชูกุนเด้แนวรับของซีบีย่าที่ตกเป็นเป้าหมาย ซึ่งตอนนี้ยกให้เป็นเบอร์ต้นๆที่แมนยูต้องการเสริมทัพที่สุดนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ ซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าโอเล่เนี่ยรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของชูกุนเด้แนวรับวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับที่เซบีย่าคว้าแชมป์ยูโรปาลีก โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาเอาชนะแมนยูในรอบรองชนะเลิศมาได้ทำให้ตอนนั้นแหละฟอร์มเตะตาโอเล่เป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งกุนเด้เนี่ยเพิ่งย้ายจากบอกโดมาอยู่กับเซบีย่าในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้หลายๆทีมให้ความสนใจ แต่ราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ได้ นะครับก็ถือว่าแพงในระดับหนึ่ง รายที่สามครับเป็นไทโรสมิงนะฮะแนวรับของแอสตันวิลล่านะครับแนวรับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับซึ่งพอวิลล่าซื้อมาจากบอร์นมัธในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็กลายเป็นตัวหลักทันทีนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วนะครับผลงานดีแบบต่อเนื่องเป็นแข้งกำลังหลักของทางวิลล่าด้วยซึ่งจะว่าไปแล้วก่อนหน้านั้นครับทางไทโรสมิงเนี่ยเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยู Liverpool แล้วก็อาร์เซนอลมาก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกย้ายไปวิลล่ามากกว่านะครับซึ่งไทโรสมิงเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่ถนัดเท้าซ้ายด้วยแล้วก็เคยมีข่าวนะครับว่าแมนยูกำลังมองหาเซนเตอร์ที่ถนัดเท้าซ้ายมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่นะครับก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะครับ รายที่สี่ครับที่ อี เอส พี เอ็น ยกกันออกมาเนี่ยก็คือเดวิดคาโมของบราก้าครับแมนยูก็เคยมีข่าวกับแนวรับรายนี้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะฮะซึ่งแนวรับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบาก้าครับแล้วก็มีการลงประเดิมชุดใหญ่ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็ยึดตำแหน่งตัวจริงแบบถาวรได้แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกกันมาครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมาของปีนี้นะฮะแมนยูกับ Liverpool ก็เคยมีข่าวนะครับในส่วนทาง Liverpool เนี่ยเคยมีข่าวอย่างหนักนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า Liverpool เนี่ยไม่สู้ค่าตัวแล้วก็เลือกที่จะเปลี่ยนเป้าหมายมากกว่าไปสนใจโอซานคาบักนะครับแต่ในรายของแมนยูเนี่ยแมนยูต้องการเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวรับที่มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดีรวมทั้งมีความสูงใหญ่ซึ่ง เดวิดคาโมก็ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งครับแต่ว่า ปัญหาก็คือเดวิดคาโมเนี่ยนะครับมีสัญญาอยู่กับทางบาก้าจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวครับถือว่าแพงพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ รายที่ห้าครับรายสุดท้ายก็เป็นดาโยอุปาเมกาโนแนวรับของเอเบไลซิกนะฮะตามรายงานที่ออกมาครับแมนยูเนี่ยตกเป็นข่าวกับดาโยแนวรับของเอเบไลซิกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับจริงๆก็ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแหละนะครับซึ่งปราการหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้เป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งครับมีความเร็วได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในยุโรปคนหนึ่งนะครับแม้ว่าจะวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย หลังๆเนี่ยเริ่มมีข่าวว่าดาโยอุปาเมกาโนน่าจะเลือกย้ายไปบาเยิร์นมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูต้องการตัวแมนยูต้องทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับดีลนี้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับก็นี่คือ ห้า แนวรับหรือว่า ห้า ตำแหน่งเซนเตอร์ที่ อี เอส พี เอ็น ยกกันเข้ามานะครับว่าเป็นเป้าหมายของทาง Manchester United ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของดีแลนเลวิสนะฮะมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมนะครับซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าตอนนี้แมนยูกำลังเจรจากับทีมจากลีกโครเอเชียอยู่นะครับในเรื่องของการปล่อยตัวดาวรุ่งรายนี้ไปแบบยืมตัวในช่วงซีซั่นที่เหลือนี้นะครับครึ่งซีซั่นที่เหลือนี้นะฮะก็ไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมหลังจากที่ไปแป๊กกับสโมสรชาวตันในช่วงเลกแรกของซีซั่นนะครับนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับ